ที่นี่คือเทศบาลตำบลศรีดอนชัย ที่มองว่ายาเสพติดเป็นภัยคุกคาม และเป็นบ่อนทำลายประเทศชาติ
ดังนั้นเราทำไงก็ ก็คือการป้องกันโดยการสร้างรั้ว สร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวคุณธรรม ครอบครัวได้มา นั่งรับทานอาหารร่วมกัน โดยเฉพาะองค์กรของเราซึ่งเป็นองค์กร คุณธรรม นั่นก็คือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนายึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารบริการด้วยจิตสาธารณะและสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เราจะต้องยึดหก หกหลักนะครับ เช่นความยุติธรรม นิติธรรม ความโปร่งใสตรวจสอบได้ควบคู่กับการสร้างเยาวชนให้มีคุณธรรมและมีคุณภาพ โดยการสนับสนุนปีละ สามแสนบาท เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆ และไม่ไปพึ่งยาเสพติด
ตอนแรกผมจะเป็นคนที่ เงียบๆอยู่คนเดียวไม่ชอบคุยกับผู้อื่น แต่ว่าในเมื่อเรามาอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ ผมก็มีความกล้าแสดงออกมาขึ้น
ดังนั้น ท่านจะเห็นว่า เทศบาลตำบลศรีชัยเนี่ย ได้ทำมาตั้งแต่การสร้าง To Be Number One ตั้งแต่ระดับเงินระดับทองแล้วระดับเพชรจนถึงระดับยอดเพชร โครงการนี้เป็นโครงการของทูลกระหม่อมฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งท่านเป็นองค์ประธานของ To Be Number One แล้วก็พระองค์เคยเสด็จมาที่ชุมชนของเรานะครับ
และหนูประทับใจมากที่ได้เห็นท่าน ซึ่งทำให้หนูภาคภูมิใจว่าในการที่เราเข้ามาในชมรม To be Number One นี้มีสิ่งดีๆ ให้เราเรียนรู้อีกมากมายหลายอย่างค่ะ
และตอนนี้ชุมชนของเราก็เป็นที่ศึกษาดูงานของชมรมต่างๆ แล้วเราก็ไม่ได้ทำแต่เฉพาะชุมชนเราแม้แต่ที่สปป.ลาวเราก็ไปทำความตกลงกันทำ เอ็ม โอ ยู กันที่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวเพื่อเป็นการป้องกันยาเสพติดไม่ให้ เข้ามาคุกคามมาถึงบ้านเรา
ผลจากโครงการทำให้เยาวชนมีกิจกรรมทำและเกิดจิตอาสาเพิ่มขึ้น แม้แต่เรื่องการกำจัดขยะ การดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง
ท่านจะเห็นว่าโลโก้ของเทศบาลตำบลศรีดอนชัยของเรา จะมีควบคุมถึงคนถึงห้าวัยนะ
การอยู่แบบฉันพี่น้องที่มีการพัฒนาด้านจิตใจในทุกด้าน ทำให้ช่วยลดความขัดแย้งในเทศบาลตำบลศรีดอนชัยได้เป็นอย่างดี
ปัจจุบันชุมชนของเราเป็นชุมชน โอท็อปวิลเลจด้วยชุมชนท่องเที่ยว แล้วก็เป็นชุมชนคุณธรรม ระดับประเทศ
โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน รวมถึงเทศบาล
ซึ่งมีการประกวดประเมิน สิบสาม อำเภอ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ของเราก็เป็นหนึ่งในสามที่ได้รับการคัดเลือก ณ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เราทำมาและสามารถที่จะทำให้ชุมชนเรามีความแข็งแรง มีความเข้มแข็ง มีเกาะกำบังให้แก่เยาวชน
การที่ผู้นำท้องถิ่นเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชน และถือว่าเป็นกำลังที่จะพัฒนาประเทศในอนาคต โดยเกิดความร่วมมือในหลายภาคส่วน มีเทศบาลตำบลศรีดอนชัยเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการ มุ่งหวังอยากพัฒนาชุมชนด้วยจิตอาสา ด้วยหลักคุณธรรม
เราตั้งใจจริงบริการคนห้าวัย Public Mind Public Mind ก็หมายถึงว่า พนักงานทุกคนตลอดจนฝ่ายการเมืองท้องถิ่น ตั้งแต่นายกเทศมนตรีลงไป จะต้องบริการประชาชนด้วยจิตสาธารณะ หรือ Public Mind หรือ Service Mind นะเราจะต้องทำควบคู่ที่จะทำต่อไป To be number one ชุมชนศรีดอนชัยเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด